บุ้ยสวัสดี มาเด้อสวัสดีชุติมณฑน์คนโก้ Channel เฮาบ่ได้พบได้พ้อกันโดนเติบบ่ได้ลงหลายคลิปแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิมากิน ตำบักหุ่งบ้านๆมาลองเบิ่งเด้อจักสิจวดสิจ้าจั่งใดล่ะ เอาอยู่ นัวผงชูรสปลูกแห้ง ผู้ใดสิว่าเว้าเร็วเว้าช้ากะขออภัยเด้อ เฮาก็ สไตล์เฮาเนาะ แต่ละคนมันก็บ่คือกัน
เลิศบ่ตำ
ก็ได้อยู่ได้อยู่แซ่บอยู่เด้อ
ได้อยู่คือไม่ได้
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ของปิ้งไก่10 บาทโอ้ย พอกินอยู่ พี่น้อง ตำบักหุ่ง20 บาท คุณแม่เข็ม อุปวงศาแซ่บอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ กินตอนนี้ล่ะ กินตอนนี้ล่ะเฮาจังบ่อนอ้วนพี่น้องแต่เฮากินสวยคำก็นี่มันจะอ้วน กินเด้อ เสียงดังแน่เด้อทั้งแม่ทั้งหมา มาว่ากันเนาะ มากินกัน กินน้ำกัน มันมีหยังหลายพิธีพิถัน ผัก กะ กระถินคือผักเกษตรบ้านเฮา กินแซ่บ นี่นี่หยังนี่น้ำยากระปุ่นตีนไก่พี่น้องเอ้ยแซ่บคักมึง พุ่นน่ะ เอามึง เหยียบอีกนิดนึงเข้ม จอดเยื่อง จอดอยู่หัวสะพานมาลังตัว ได้อยู่ได้อยู่ แม่จ๋า มาหลาย แม่จ๋าก็มาเอาเห็นหยังดอก เดี๋ยวจักโมงดอกโอ้5 โมง 5:30แม่จ๋าก็จะ ยิ้มหรือไม่ยิ้มก็รอเบิ่ง
ไปยังอะ
รอเบิ่งแม่จ๋า แม่จ๋ามีกิจการ แม่จ๋าอ่องตองอยู่ เดี๋ยวเบี้ยยังชีพไปดิ เดี๋ยวมือรุ่นเจไทยหน่ะสวย ลักเสียผาไปใส่เมื่อ ไม่ได้ใส่ดอก มึงในที่บ้านเฮา โอ้สวนสัตว์ เยอะแยะเลย นี่ทุกรุ่น มามาเดี๋ยวชิมกันนะชิมกัน แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะ ไม่ตัดไม่จะตัดต่อไหมได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวกินแล้วก็จะ ลงมือ เฮ็ดขนมแซนด์วิชโบราณแซนด์วิชห่มผ้า ห่มผ้าบ่ห่มผ้าก็มาเบิ่งกันเด้อ แซ่บเด้มีแต่คนรีวิวว่าแซ่บ
ได้ไหม
ได้เข้ม จังซี่เนาะ ตำตีนเนาะ เอ้ย ผมลืมเอาตีนนี่ แม่เข็มตำให้
โอ้ สามตอนน่ะ
บ่แม่น
มื้อรุ่น มื้อรุ่น เสาร์อาทิตย์
ขออภัยในการใส่มือเด้อ ไปก็ได้
กินอยู่เฮือนเจ้าของจ้า
แม่นอยู่ มื้อรุ่นสิพุ่นล่ะ ไปพาพุ่น กุดแคนแดนมาร์ก นั่งชิวๆ เนาะพี่น้อง บรรยากาศดี บ้านเฮา มันมีเชื้อโรคกินได้หมดผักอ่ะ อยากกินผักหยัง รีเควสเข้ามาเนาะ ว่าอยากให้กินหยัง เฮ็ดหยัง จังซั่นจังซี่ ก็ได้เด้ อยาก
ตำบักหุ่งเลิศ
ก็ให้ไปไส เดี๋ยวกันไปเที่ยวก็สิถ่ายบรรยากาศมาฝาก แต่คันอยากให้เฮาเฮ็ดหยัง ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เฮานำแหน่ บ่ได้เป็นหยังหลายดอก ให้ได้ดัง ให้ได้มีเงินนำคำของเขาเนี่ย แซ่บอีหลี ฮอดปานนี้ บ่เคยกินตำบักหุ่งแซ่บปานนี้เดียว ครับ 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 เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิพาไปกินพุ้นละ กุดแคนนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เจ้มื้อนี้ ชุติมณฑน์คนโก้ ขออนุญาตใส่มือ ชุติมณฑน์คนโก้ นั่นมันเป็นในอยู่ใน สื่อในยูทูบเด้อพี่น้อง ชื่อเล่นกะแพตตี้ ศรีอีสาน
รีวิวทีละอย่าง
ตำบักหุ่ง นัวแฮง โครงไก่ปะเนี่ย เดี๋ยวอยู่ 10 บาท ได้อยู่ ได้อยู่วะ คนถ้วยถ้วยอยู่บุ่น พิกัดฝั่งหนองผือ บ้านหนองผือ ตลาดบ้านหนองผือ พี่น้องเอ้ย ขายหลายอย่าง ผู้ทงผู้เฒ่าขายผง ขายผัก ขายแนวกิน ขายน้ำปั่น ขายลูกชิ้น ขายหลาย
ราคาจับต้องได้
10 บาท 20 บาท อาหารบ้านเฮา ตอนนี้เห็ดเกิด ฝนตก 2-3 อาทิตย์แล้ว ก็อยากไปเก็บเห็ดอยู่ แต่ย่านผีหลอกกับย่านยุงกัด ก็เลยซื้อเพิ่นกินดีกว่าค่ะนะ เบิ่งในตีนไก่ยั่วๆ แซ่บๆ เบิด อาจสิมีเสียงรบกวนเด้อ เฮียนติดถนน
แมงวัน แมงวัน
เฮียนติดถนนยาง ลาดยาง
ทางดำ
เฮียนติดถนน ปีนี้สิได้กินข้าวบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปรีวิวนะ บ่ได้ไปนาโดนเติบ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่นาสิจำได้บ่บุ
แม่นา
ฮะ
แม่หยัง
แม่จ๋าหั่น แม่จ๋าตำมัน จะซุปเห็ดให้พ่อจ๋า ลูกจ๋าไม่กินเห็ดนะ พี่น้อง หนูไม่กินเห็ด เห็นหน้าจังซี่หนูก็เลือกกินอยู่ จะมันเป็นจังไดบุ หนูบ่เคยกินเนาะ ก็สิบ่ได้ว่ากะแดะ มันก็บ่แม่นเด้ เฮาบ่เคยกิน แต่คันว่าอยากให้เฮากิน เฮาก็สิเฮ็ดเพื่อแฟนคลับเฮาเด้ เฮาก็สิลองกินจักเทื่ออยู่ มันก็สิบ่ตายเบี้ยดอกเนาะ เพิ่นว่า มันก็บ่ผิดกับบุญ แม่นบ่ เดี๋ยวสิลองกินเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆ กระทะ หมากระทะกิน
FC
แซ่บแฮง ซื้อน้ำเต้าหู้ไปไผน่ะ น้ำเต้าหู้ถุงละ
ถุง
น้ำเต้าหู้ถุงละจักบาท
5 บาท
ถุงละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย ไปซื้อคักมั่งเนี่ย ตลาดบ้านหนองผือ พวกน่ะใส่หอยเครื่อง หวานมันเปรี้ยวจั่งใดเฮาก็สั่งเขา สิหวานสิมันสิจืดแน่เฮาก็บอกเขา เขาก็สิใส่
ของ 20
เต้าหู้ครก 20 ของแม่เข็มทอง อุปวงศา แซ่บ ตำครกสุดท้ายปิดร้านพอดี กินคือจั่งเด็กน้อยเลิกโรงเรียนล่ะพี่น้อง กินนะ เอาสิกินกุ้งมังกรเลขก็บ่ถืก แม่ถ้าถืกเลขสักวันสิซื้อ
ไม่ใช่อยู่ ซื้อรอบไหน
กุ้งมังกร หามังกรแหม ถืกเลข 6 บาท อยากกินกุ้งล็อบสเตอร์ อยากกินแต่กุ้งฝอยล่ะพี่น้องตอนเนี้ย เพราะว่าถืก จับ
ตำหุ่งเลิศอยู่
ดู ดู ได้อยู่ ไปห้องสิ ไปเบิ่งวิถีการเป็นแม่ค้า แล้วกินหนักก็สิเฮ็ดขนม บ่อยู่ซื่อๆ เนี่ย บ่ได้อยู่เบียก บ่ได้อยู่เซา บ่ได้อยู่ สบายคือ เขาเด้ ต้องขายของ รับจ้างรีวิวเด้อ เอาหาเอา 10 เก่า แซ่บ มันพี่น้องเนี่ย กินไก่ บัดนี้ก็สิล่ำลาพาจากกัน สิกิน เดี๋ยวก็สิฟ้าวกิน สิฟ้าวเฮ็ดขนมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮามาเฮ็ดใหม่ อยากได้ให้เฮาเฮ็ดอีหยังจั่งใดแบบใดก็บอกเฮามา คันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็สิเฮ็ดให้แฟนคลับทุกคนนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากแค่นี้ สวัสดีค่ะ จบ <laughs> บ่จบ